สถานการณ์แม่น้ำปิงในวันนี้นะครับ ต้นน้ำที่อำเภอเชียงดาว มีมวลน้ำที่ไหลลงมาสู่พื้นที่ตอนล่าง ประมาณ ยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีสำหรับในช่วงของกลางน้ำสถานี พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์นะครับ วันนี้มีอัตราการไหลผ่านที่สถานี พี หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งก็มากกว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสำหรับสถานการณ์ในช่วงปลายน้ำ ก็คือในประตูระบายน้ำแม่สอยแห่งนี้ อัตราการไหล ของแม่น้ำปิงที่ผ่านประตูระบายแห่งนี้ เช้านี้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที น้ำทั้งหมดก็จะไหลลงสู่เขื่อนภูมิพล ที่ทะเลสาบดอยเต่า อำเภอดอยเต่าจังหวัดเชียงใหม่ ประมาณวันละ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งณขณะนี้ในส่วนของโครงการชลประทานเชียงใหม่ ก็ได้ทำการพร่องน้ำในแม่น้ำปิง ไล่ตั้งแต่ปลายน้ำประตูระบายน้ำแม่สอย ประตูระบายน้ำดอยน้อย ตลอด เส้นทางไปจนถึงในตัวเมืองเชียงใหม่ ได้แก่ประตูระบายน้ำ ท่าวังตาล เพื่อรองรับพายุที่จะเคลื่อนเข้ามาสู่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ที่จะถึงนี้ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน มีน้ำเต็มความจุนะครับ มีน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับในเขื่อนแม่กวงอุดมธาราณขณะนี้ก็มีปริมาณน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองแห่งมีพื้นที่รองสามารถรองรับน้ำ จากพายุ ทันทันนากีที่จะเข้ามานะครับ ก็ เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนจะรับได้อีกประมาณ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร แล้วก็เขื่อนแม่กวงก็จะรับได้ประมาณเช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งตรงนี้ในส่วนของเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนก็มีการพร่องน้ำลงมาสู่แม่น้ำปิงในอัตราวันละประมาณ สามสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางต่างๆ ณ ปัจจุบันก็มีการเร่งระบายน้ำออกมาพร่องน้ำออกมาบางส่วน เพื่อที่จะให้สามารถรองรับมวลน้ำจากฝนที่จะตกในช่วงตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะจังหวัดเชียงใหม่จะได้รับ อิทธิพลจากพายุที่มา สู่ประเทศไทยในช่วง สองถึงสาม วันดังกล่าวครับ ถ้าเขตโรงเรียนนี่เขตอย่างบ้านใหม่หรือน้อง
เป็นบ้านมอย
อันที่ครับ ประตูระบายน้ำแม่สอย เช้านี้มีการเปิดบานระบายน้ำ ยกบานจำนวนสิบบาน ความสูงของบานประมาณแปดสิบเซนทั้งสิบบาน ซึ่งสภาพของอาคารชลประทานของประตูระบายน้ำมีความพร้อมในการที่จะควบคุมปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่พื้นที่ตอนล่างครับ